บา นี้ อ้าวขอได้ กะฟังแล้วยังแถวข้อ14พยาฝันจังสี ผู้โทสีดอกกาวมาดอกกาวมา ฝันว่าเขียดน้อย น้อยน้อยน้อยไล่สวบเอางูพิษงูเห่าจนข้าระเบิดพิษจังคอยกลืนนอกินเนื้อต่อมาทางหน้าโน้ คุณภายลุ้นโลกสิซื้อ เดี๋ยวนี้ยังบ่ท่านเกิดขึ้นเป็นไป ได้ดอกดังฟันฮะความหมายข้อนี้นั่นก็แปลว่าคนเฮาแห่งหลงไหลมัวเมาน้ำสิ่งของนอท้องเอ ในทะเลอันยาวกว้างไหลลวงมูกิเลสเหตุเพราะความอยากได้เสียนล้านกะบ่พอกะบ่พอ คนเบิดที่พ่อบ่ตามอำนาจใจเจ้าของเป็นทุกข์ของเงินทองสิสัวซ้ำเอ้ยน้ำหายของทางไหลอยู่ในบ้านเฮือนซานเมียเป็นใหญ่ผัวนั้นปากบอกบอกบ่ได้ หายใส่นั่นอย่างเดียว อยู่ในโลกเบี้ยวเบี้ยวใต้อำนาจของงานเปรียบเหมือนงูจงอางเขียดบ่วางสิกลืนเนื้อ เลยบ่เหลือยังจอยห้อยผู้ใส่ลายเสือโคความทุกโศกจังค่อยเก็บดอกไม้ไปให้ฝ่ายพระธรรม ยามมีสุขเลิศลำดึงลงตามบ่ถือหยังปล่อยสาสายอย่ายังสิ่งของบ่เคยเมียนสิ้นกระโปรงเหียนเหียนเขียนอยู่ถึงหอดหัวบน ถึงยามหลับยามนอนข้ามแรงมากะงวยตุ้มมีแต่กลุ่มเมื่อยเมา ต้นพระใหญ่คือพระเจ้ากราบขอเลขนอขอเบอร์ นั่นคือใจของเธอสิเฮอนำแต่แฟชั่นปัจจุบันตอนนี้ยังเป็นไปคนละหอมเบิดความดีพี่บ่พอ สิตายเกี่ยง เสียงแต่ไป โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เห็น นอ นี่ละโนเพิ่นว่าฝันหายมีความหมาย12คำสวดยันทุนกันไว้นำกราบพระสงฆ์ข้าเจ้าโอ้ยแรงเศร้าแม่นก่อนนอนอันนี้โน14ฟังไปแล้วแม่ป่าสิมาไหว้ฟังเอาองค์สัมมาของเฮาเพิ่นก้าวแจ้งทะเลงตานคำในฝันของท่านพระประสิทธิโกศลในใส่ซองฝันไว้หงทองบินลงมาอยู่ล้อมโอ้ยน้ำออมดอกหมูกา ซื้อเสียงหงอยู่ฟ้ารถขามาเพียงดินเที่ยวหากินน้ำฝูงกาเคียอยู่ตามบ้านเทพบันดาลดวนให้เป็นไปดอกต่างต่างเว้นพญาบ่สร้างร่างให้แม่นบ่มีแปลว่าฝันอันนี้สิเป็นไปทางหน้าคนตายตั้งหลายสัวยังสิเป็นไปทั่วบ่คือสัวมือนี่ผู้ดีนั้นบ่เที่ยงธรรม เกิดวิบัติอีกซ้ำต่อยต่ำถึงปัญญาสกุลพงวงศาซ้ำกันบ่ยอมอุ้ม ใส่ผู้มีเมืองบ้านสถานทองบ่ได้นั่งผู้ใดฮับแต่งตั้งเป็นคนสั้นต่ำสกุลฮะ โลกมนุษย์สิว่าวุ่นเครื่องคุณไหลภาษาฝันว่าหงมาเทียมกามูพญาสิยอไพร ขอต่อไปคือสูตรไทยเสือลายกับเสือคู เสือเหลืองอีกพร้อมเสือดาวนั้นก็เรามีตั้งแต่ก่อนโน แต่กี่เห็นเสือไล่ขั้นกินแก่คือนั้นฝันเห็นแก่ไล่กินขั้นเสือหาย โตไล่ลายเป็นตายาน ได้หมุนกายเป็นแก่ยำบักใหญ่โอ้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 ยน้อ เสือโครงอยู่บ่ได้เสือโครงอยู่บ่ได้เสือดาวนั้นกะแล่นหนียังกะเปิดที่ลีเข้าป่าหาดอนขึ้นนั่นนอนฝันไปมาสร้างเป็นแต่โนเจ้า องค์บัวโทก็เลยเว้า มันบ่เป็นเอียงดอกบอกว่าโลกเสื่อมผลภายหน้าจังสิเห็นส่วนความหมายนั้นกะนินเจ้านายใหญ่ผู้ครองเมืองคือเสือเหลืองย่ำเบิดฤทธิ์คิดบ่เห็นหนทางแก่สุดท้ายมายอมแพ้ประชาชนบ่สม ใหญ่ ขอเสียมุกสาธุไว้ ก็แต่เพียงย่อย่อ ยอลายแล้ว สิแซวลง แม่นละอวยลง โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 นอ